คุณผู้ชมคะสืบเนื่องมาจากเรื่องเมื่อเช้านะคะ ขออัปเดตกันหน่อยค่ะสำหรับคุณนิวเคลียร์แล้วก็คุณเพชรจ้านั่นเองนะคะ ล่าสุดค่ะคุณเพชรจ้าเขามีความเคลื่อนไหวแล้วใน Instagram นะคะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อเพชรจ้านะคะเขาได้โพสต์คลิปนะคะ แล้วก็ ตอนที่อยู่เล่นกับน้องไทก้านะคะ
ใช่เป็นภาพคลิปครอบครัวเนาะ
ใช่ค่ะเป็นภาพนี้เลยนะคะ พร้อมเขียนแคปชั่นในคลิปนี้เอาไว้นะคะ เป็นอีโมติคอนรูปหน้ายิ้มแล้วก็บอกว่าอรุณสวัสดิ์ซึ่งจากนั้นนะคะคุณพ่อเพชรจ้ากับน้องไทก้านี่นะคะ
ตามป้าปีมา รถสีเหลืองคันนั้นเหรอ Porsche
ก็พากันขับรถออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อค่ะ
ว้าว
ซึ่งมีบทสนทนานะคะ ระหว่างพ่อลูกค่ะ พูดถึงคุณแม่นิวเคลียร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันนะคะ
ไปเลือกขนมกันเลยให้จุใจ เข้าไปลูกอ่ะ โอ้โหได้อะไรมาลูก
ยามี่
แล้วได้ไปซื้อของให้มามียัง
ทำมาป้าไม่หายแล้ว
ไปได้ซื้อของให้มามียัง
นี่
มามีฝากซื้ออะไร
ลาน ป้าไม่หายแล้ว
โอ้ นี่ค่ะเป็นคลิปนี้นะคะ เราก็จะได้ยินเสียงคุณพ่อเนี่ยนะคะพูดกับน้องไทก้าค่ะว่าซื้อของให้มามีหรือยังนะคะซึ่งถึงแม้ว่าน้องไทก้าเนี่ยจะไม่ได้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนนะคะ
แล้วได้ไปซื้อของให้มามียัง มามียัง มามีฝากซื้ออะไร
แต่ฟังดูน้ำเสียงของคุณเพชรจ้าแล้วที่พูดถึงคุณนิวเคลียร์นะคะ ก็ยังเป็นน้ำเสียงที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะพี่ชาลีเชื่อเหลือเกินว่าทั้งคู่เนี่ยต่อให้จะลดสถานะลงแล้วเป็นเพียงเพื่อนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะของทั้งคู่นั้นก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ หลังจากนี้เราก็คงได้ติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆของคู่นี้ออกมาเรื่อยๆแน่นอน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนคลับยังคงกดไลค์ให้กำลังใจครอบครัวนี้นั่นเองนะคะ